อยู่กับพวกเขาหลับเสียพี่น้องเลยมื่อนี้สิพาไปตลาดพี่น้องอากาศดีๆมือนี้นัฟ้าแจ้งจางฟ้างเลยอยู่รัสเสียมือนี้นะพี่น้องเลยอ้าวสบายดีพี่น้องเด้ออยู่กับพวกเขารัสเสียพี่น้องเลยใช้ชีวิตอยู่เมืองหนาวกับคนลาวที่มาอยู่นี่พี่น้องเลยมือวนี้พาพี่น้องไปตลาดพี่น้องเลยไปตลาดรัสเสียบุ้งแล้วแยไปสองคนพี่น้องมือนีนนี้ สิพาบรรยากาศอยู่ตลาดให้เบิงพี่น้องว่าสิเป็นยังไงเนาะมื้อนี้อากาศดีขนาดพี่น้องเลยมาแจ้งจางป่าเลยซุกซึ้นไปพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปซื้อเครื่องอาหารการกินมาไว้กินเวลาเขาไปโรงเรียนพี่น้องเลยเอาพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องไปตลาดพี่น้องเลยกับชีวิตอยู่เมืองหนาวพี่น้องเลยเอามื้อนี้สองคนพี่น้องเลยเดินทางกับเบาโอี่ เดี๋ยวสิ้พาพี่น้องไปเบิ่งตลาดสดอยู่บ้านเพื่อนพี่น้องซื้ออาหารการกินเบิ่งความแตกต่างบ้านเฮาขับบ้านเพื่อนพี่น้องเลยการใช้ชีวิตกินอยู่เป็นอะไรเดี๋ยวสิ้พาไปย่างพี่น้องเลยเดี๋ยวถ้าขึ้นรถเมย์เดี๋ยวสิ้พาไปพี่น้องเด้อเอาครอบงครอบใจพี่น้องที่เป็นกำลังใจให้เด้อชีวิตพอเขาอยู่เมือหงหนาวพี่น้องเลยเขาขาิไทยบรรยากาศให้เบิ่งรถเมย์สิลงพี่น้องเลยมาตลาดละ จะว่าหอตลาดแหละพี่นองง้อยเดี๋ยวสิพาไปละตลาดเนี่ยทีเป็นแนวใดสองคนพี่น้องเลยเมื้อนี้นะอย่างสองคนงบ้านเพิ่นตัดเสียตลาดเก่าลันตลาดเดิมนี่แหละพี่น้องบ้านเพิ่นอากาศดีแห้งพี่น้องเลยเมื้อนี้นะสองคนอย่างตลาดซื้ออาหารการกินไปไว้แต่กินยามมื่อไปโรงเรียนพี่น้องเลย เขาเกสีมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบื้องยูรัเสเซียตลาดสดและมีบอนเดี่ยวนี้เด้อพี่น้องเลยที่แบบขายซีนป่าซีนงัวที่แบบสดๆเป็นซีนงัวที่ยังบ่ิันรได้ปรุงแต่งแล้มันมีบอนเดี่ยวนี้พี่น้องเลยอยู่เมืองนี้ถ้าเป็นอาหารสําเร็จทูปโอ้ก็จะมีหลายตลาดอยู่พี่น้องเลยแต่ตลาดที่แบบมีเนื้องวัวเนื้อควายแบะเออแบะบบแมนแกะ แกะกับมาแล้วเป็นตลาดนี่พี่น้องเลยเอาไปฮอดแล้วสิไายเบิรงอยู่ไหนพี่น้องก็นนกหลายขนาดแถวนี้เนาะหน้าตลาดเอาเข้าไปพี่น้องเลยในนี่แหละอุ้มยุ่มอยู่นี่แหละเป็นตลาดเลยนี่นะพี่น้องเลยไปย่างพี่น้องฮอดแล้วนี่แค่น,นี้แหละตลาดบ้านเพิ่นนอะ ขายเนื้องวเนื้อซื้อเอากระดูกหมูซีนหมูพี่นอ้อยเนี่ยอาหารที่พวกเขากินพี่นอ้อยไยแต่ละมือ้อแต่ละวันเอาไปต้มไปแกงี่ยบบกะขักอยู่พี่นอ้อยไยจินอย่างก็ะจิ้นไปแล้วกันแล้วนี่อันนี้โบแหงไปเลยดิ ถามเมืองไหมนา่าอะไรเอาพี่น้องก็มีแต่ตลาดเดี่ยวนี้เขาสิทธาให้เบิองอยู่เมืองหนาวพี่น้องเพื่็ขายคือบ้านเขาได้อาหารการกินนะเพื่นอนเอาไปฟันให้จะไปฟันให้เขา,าเราจะเอามาให้เขาเล่นๆนั่นแล้ก็มาซื้อมาเล่นตลอดพี่น้องเลยเมตุนี่แหละเจ้าเก่าเจ้าเ,าเาดิม เ็นก็ขายบุแพงให้เอเนื้อสดๆเด้พี่น้องอยู่บ้านด้วยแมงวันตัวหนึ่งกับบุมีอยู่รัสเซียนะบูเห็นแมงวันเนาะคักเนาะ <c oughs> แมงวันนู่มากระเป้าเลีพี่น้องมือน,นี้นะสองคนมองสืได้เขาได้งบเขาได้สองพันสองหกแสนเนาะประมาณหกแสนกีบสองพันสองหกแสนก ออลานหนึ่งลานหนึ่งเงินกีบคึออยู่สามพันเจ็ดพี่น้องเลยสามพันเจ็ดสามพันห้าสำนะมือบังมือกันเล็ดลงพี่น้องเลยนี่ก็เป็นตลาดบานเพิ่นเดอร์นี่ผู้คนเพิ่นก็มาซื้อหรอกที่สระชีวิตเมืองหนาวยอมหับวันหนาวอิลี่พี่น้องลเลยรัสเซียน่ะก,ก,ก็มีขายลากลายอันลายแนวได้พี่น้องเลย กูได้มากที่อาหารอบควันพี่น้องอันนี้นะเมนูที่แบบเนื้อป่าอบควันเนี่ยปลาเซลมอนตัวนึ่งกูได้ตัวนึ่ 2, 3, 3. นงพันห้าพันหกกูได้พี่น้องสามสี่แสนตัวนี้สองพันสามโอ้อยกลองเนี่ยเดี๋ยวดิพี่น้องอันไข่ปลาคาเวียนะ่ สองพันสี่ร้อยรูเบิรนพี่น้องเอาไปคูณมึงเด้อไข่ปลาคาเวียพี่น้องแพงขนาดกับหนึ่งซัมน,นี้เกียรติเป็นเศคนีเนี่ยเนี่ยเพิ่นเพิ่นถามเ่าวว่าอยากได้บ่บ่เนื้อกวัวหมูปลาเนี่ยน,นกก็มีได้นี่สัตว์ที่ิพน เพิ่ให้ลาพี่นอ้องเลยอันนี้นะสิทายให้เบิรงพี่นอ้องเลยเนื้อหมูป่าก็มีปลายบนเงาๆดูดูข้างนหนบูข้างวะดูข้างแห้ง,ะงวะหาเราเบิรงไหมจ้ไปยศ Tidak akan seperti ini. Ya, ya. Untuk ini harga? กระสิทธิ์อยู่ห้าสิบพันหกสิบพันพี่น้องเอาจากสามรูพี่น้องเลย อันนี้มันกก่สามโลิี่ซคาชเอาเบอร์นักแล้วเอ้ิี่ตชาออเชดสนดพันหนึ่รนงรรุนให้เจ็ดสิบลูเบอร์อันนี้น้ำมันหมูแบบหนังฟอดกอบขาขนาด้หนี่อันนี้นิโบเฮงนะนี่โตห้าสิบ Ini kan 150. Mosa nu, Anu kilogram. Dia. Oh. Oh, kangku kan? Ini menukan ini moses. Ini ya? Dada, dada, У нас места... Я все понял, Да. Места нет. Так, да, что у нас там? 130. 130. 400. 400. Нет, только на это. Адена. Вот Адена. Вот это? А это отдельно. Да, Адена. Так, это у нас были 400. это 400 Вот это. А, вот, это, вот это. Нет, нет. А О. все, уже вышло. А он говорит, это чье? Sí. Вот это 405. Это, это мой, это тот. Да. Вот 405. А у тебя надо отбить 1570. А, И что еще, еще, да. Все? 405. Лунсек. а? Да. Сек лай, мунг лай. лей, อันนี้ซื้อไปไว้ทอดพี่เนาะเพราะว่ามันโบแพงไปไดยสาคาโบแพงไปไดยได้ๆอีชโชดอร์ห้าหกสิบพันสายตาบอดีโอ้คนหลายขนาดเนาะมือน,นี้เนาะคือคืนขนาด ตลาดพี่น้องไ, okay. ไปเฮ็ดขายขานมอันนี้ขายขานมเอาละกับไปบ้านเพนตลาดพี่น้องเลยตลาดรัดเสเซียได้นน่นะตลาดสดได้นน่ตลาดสดนั้งส์ ขายเบิ่งพี่น้องโอ้ขักเลยอมือนี้คนหลายขนาดเอาสิใส่บ่ได้หมอเออหัวกระซี่อายเพิ่นที่บะเลยฉุดได้ถุงเอาบอลเดียวแล้วเต็มเลยเนาะตะลาดเดอเฮาิถทายเบิ่งบ้านเพิ่นรัสเซียไม่ค้าไม่ขายขักขนาด เอาหามะจุดได้หามฮอดมาแปดโลนี่ฮอดเลยเนาะแปดโลเจ็ดแปดโลเอาพี่น้องพอเลยเอาซองเอาห้านีดียวหอมไปซื้ออยู่คุณเนาะหอมเนาะเอาไปเดี๋ยวปับจบเลยพี่น้องเลยอฮอดสิบโลคุณบดีนะ อาจะไปเลาะซื้อหอมอยู่แถวบ้านเราพี่น้องขีรถไหมมีมาซื้อเอาเครื่องอ๋อนกเนาะอันนกเพลาบนกเพลาบบ้านเขาเขาไหนเบิดงบเขาไหนี่5้าสิบหสิบ <c oughs> อันป่ายเนาะอันป่ายไปซื้อเอาไก่ี ไปซื้อเอาใกล้พี่น้องเลยแม่คันบ้านเพื่อนลราสัว่าเป็นแนวหนึ่งพี่น้องเลยืมมุดว่าขายซีนกับสับมีแต่ซีนตลาดขายใกล้บ่ขายอย่างสังว่าต่างห้างอีกพี่น้องเลยเพิ่นเราบวได้ขายป่นกันพี่น้องเลยเพราะเราได้เป็นเลาะซื้อเอาหลายหลายบอลน,นี่กับบ้านเพื่อนเด้อพี่น้องเลยนัดเสียพี่น้องเลยข้ามทางเบื้องนี้ไปเบื้องนั้นขึ้นหลดเบื้องนั้นกลับเบือเบ้องเงินพี่น้องเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลหน้าด้อพ